สวัสดีครับทุกคนพบกับ SEEYAVIPER Channel นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ F-16 Viper เหมือนเดิม โดยที่ภารกิจของเราวันนี้เราจะ ผมบินมา2ลำนะครับ โดยที่จะให้ เพื่อนไปทิ้งระเบิด GBU 10 ขนาด 2,000 ปอนด์ใส่ BM-21 นะครับ โดยที่ผมจะเป็นคนคุ้มกันเพื่อนนั่นเอง ฝั่งตรงข้ามจะมีMiG-21 อยู่2ลำนะครับ จุดแดงๆนั้นจะเป็นศัตรูที่เป็น MiG-21 ที่ AWACS เรามองเห็นนะครับ แต่เราจะยังล็อกเป้าไม่ได้เพราะว่ามันอยู่นอกระยะการยิง ตอนนี้เพื่อนของเราก็ เพื่อนอยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นเพื่อน เพื่อนของเราก็บินตามหลังมานะครับ เครื่องบิน MiG-21 นี่ถือว่าเป็น คู่ปรับของ F-16 สมัยที่เป็นสงครามเย็น เพราะว่าสมัยก่อนนี่F-4 Phantom ของสหรัฐอเมริกานี่สู้ MiG-21 ไม่ได้ เพราะว่า MiG-21 นี่เป็นเครื่องบินที่ลำเล็กและมีความคล่องตัวสูงมาก ทำให้อเมริกาต้องออกแบบ F-16 ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะมาปราบ MiG-21 นั่นเอง ตอนนี้เราสามารถล็อกเป้าได้1คันครับ รอให้เข้าระยะยิงของ AM 120 AMRAAM เราก็จะสอยมันลงมา ตอนนี้เข้าระยะยิงแล้วครับ แอบเป็นน้ำตก ผมเอา ซาเวเดอร์ไปล็อกอีกคันหนึ่ง เรียบร้อยครับ เสร็จอีกหนึ่งลำ มันต้องใช้สมาธิสูงมาก โอเค แล้วเพื่อนเราไปไหนเนี่ย โอเคครับ ทีนี้เราก็จะให้เพื่อนไปทิ้งระเบิด เดี๋ยวสั่งให้เพื่อนไปทิ้งระเบิด เป้าหมายเราอยู่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนจัดการ เราจะให้เพื่อนหย่อนไข่เบอร์0จัดการเป้าหมายนะครับ อาวุธที่เตรียมมาก็คือจะเป็น GBU-10 ขนาด 2,000 ปอนด์ เพื่อนเราจะทำไหมเนี่ย เพื่อนหย่อนไข่อย่างเพื่อน เพื่อนหย่อนไข่แล้วครับ เราดูไข่ของเพื่อน เป้าหมายอยู่ตรงนี้ครับ ไข่เพื่อนมาแล้วครับ เข้าเป้าเรียบร้อยครับ ถ้าสั่งมันหย่อนอีกลูกนึงจะได้ไหม ลองดูนะครับ โอเคครับ เพื่อนทิ้งระเบิดไปแล้ว ลูกที่2ครับ เดี๋ยวเราก็ จะบินกลับเลยแล้วกัน จะไม่วนดูละ นี่ครับ GBU-10 พุ่งเข้าหา BM-21 ที่ เรียงแถวกันอยู่2แถว เรียบร้อยครับ โอเค ภารกิจของเราในวันนี้ก็ จบด้วยดีครับ โดยการกำจัด MiG-21 ไป2ลำ แล้วก็ ทำลาย BM-21 อีก 20 คันนะครับ โอเค สำหรับภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย เราก็ปลอดภัยทั้ง2ลำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ไว้เจอกันภารกิจหน้า สวัสดีครับ